Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์ เมาส์
เมาส์เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณกำลังรับฟังรายการ What the Health เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
What the Health เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
รายการนี้นะคะ มีขิมเภสัชกรหญิงหรรษามหามงคลและ
และระมนคนสวยเองค่ะ
ค่ะ เราสองคนเป็นพิธีกรนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้มากันแค่สองคนใช่ไหมคะระมน
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเรามีคุณหมอที่จะมาพูดเรื่องนี้สำคัญพี่ขิมอยากจะเมานิดนึงค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราต้อง work from home แล้วต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน เมื่อกักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยมันเป็นโอกาสของคนที่อยากมีลูก
ใช่ได้ข่าวว่าจำนวนเด็กที่เกิด
ค่ะ
หลังจากช่วงนี้มันเยอะขึ้นนะคะ
ค่ะ เพราะอะไรก็อยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไร
ทำไมล่ะคะเนี่ย ไม่ทำงานเหรอคะ
ไม่ ทำงานสิคะ แต่ทำงานแล้วมันก็ต้องแบบหาเวลาคลายเครียดอ๋อ
เวลาเหลือ อ๋อโอเค
แล้วมันไม่คลายเครียดก็เลยอยากรู้ว่า เฮ้ย คนที่อยากมีลูกเนี่ยมีโอกาสนะ เพราะว่าเวลาอยู่บ้านเยอะ แต่ปัญหาคือ เฮ้ย แล้วโควิดมันติดทางเพศสัมพันธ์หรือเปล่า
นั่นน่ะสิคะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นโควิดแล้ว เราจะหย่อนสมรรถภาพทางเพศหรือเปล่า
ตอบได้ไหมคะคำถามนี้
ถ้าเป็นละมนค่ะ พูดได้เลยค่ะ ตอบไม่ได้
โอเค
อ่ะ งั้นเราไปพบกับคุณหมอของเราในวันนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าท่านจะมาเป็นคนไขคำตอบให้กับเรานะคะ ก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมอณัฐกรมหาวิจิตรค่ะ คุณหมอผู้เชี่ยวชาญสาขาศัลยศาสตร์ทางเดินปัสสาวะค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เหมือนคนดูในรายการเยอะมาก
ครับ <laughs> ครับสวัสดีครับคุณขิมและคุณละมนนะครับผม
ค่ะ คุณหมอค่ะเราเข้าคำถามแรกเลยค่ะพี่ขิมคะ
ครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่ามีเซ็กส์เนี่ยติดโควิดกันไหมคะ
จริงๆแล้วยังไม่มีงานวิจัยที่ชัดเจนว่าเฮ้ยการที่เรามีเพศสัมพันธ์กับคนที่มีเป็นโควิดอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้ ติดต่อทางเพศสัมพันธ์แต่ก่อนที่เราจะมีเพศสัมพันธ์เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไม่มีการเล้าโลมโอ้โลมปฏิโลมหรือทางศัพท์ทางการแพทย์เราเรียกว่า
อ่ะ
pre-medication
ค่ะ
โอ้
นั่นไง
pre-medication ก็คือเพราะฉะนั้นตรงก่อนที่บทเกริ่นนำเนี่ยมันโอกาสที่จะไปสัมผัสกับสารคัดหลั่ง
ค่ะ
ไม่ว่าจะทั้งปากหรือแถวแถวอวัยวะเพศเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นบริเวณที่เราสามารถที่จะสัมผัสกับเชื้อโควิดได้นะครับผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญมากกว่าที่ทำให้เราติดโควิดจากตรงนี้มากกว่านะครับผม
อืม ค่ะ
อืมอือฮึ
ชอบคำนี้ค่ะ บทเกริ่นนำค่ะไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนแต่ฟังแล้วรู้สึกดีจังเลย
บทเกริ่นนำ
ฟังแล้วโอเคเลยสุภาพมากค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกดีแต่ ค่ะ นั่นหมายความว่าบทเกริ่นนำนี่แหละ คือตัวหลัก ตัวเมนหลักที่ทำให้เราอาจจะติดโควิดจากตรงนั้นก็ได้ ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับผมใช่ครับ
แต่เราก็มีวิธีในการที่เราจะ ไม่เพิ่มความเสี่ยงให้กับเรา ถูกไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับผม
อ่า ในการที่เราจะอยู่กับคู่ของเราโดยที่ไม่ใช่แบบว่ามี one night stand
ใช
อ่า
กับคนนั้นคน่นี้ไปเรื่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่าเราก็คงต้องหลีกเลี่ยงที่จะไป contact กับผู้หญิงข้างนอกอะไรอยู่แล้วผับบาร์คาราโอเกะอาบอบนวดก็ปิดอยู่แล้วเราคงจะไม่ไปขวนขวายอะไรขนาดนั้นหรอกเพื่อที่จะโอ้ขวนขวายฉันอยากได้โลกเหลือเกินอะไรประมาณอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนของเราเท่านั้นแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือคู่นอนของเราล่ะ
ค่ะ อ่า ถ้าอย่างนั้นค่ะ ค่ะ
ได้ ไปอยู่ในที่เสี่ยงหรือเปล่าเพราะบางคนอาจจะเป็นแค่แฟน
อ่านั่นสำคัญ ค่ะ
ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
เจอกันเช้าต่างคนต่างไปทำงานอาจจะบางคนยัง work from home อยู่บางคนทำงานอยู่บ้านแต่เราไม่รู้เลยว่าเขาไปที่ไหนมาแล้วบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เขาอาจจะไปในพื้นที่เสี่ยงมาก็ได้
อืม
ก็จริง
เพราะฉะนั้นจะต้องเปิดอกคุยกันก่อนว่าเฮ้ย ฉันก็ไว้ใจเธอนะ
อ่า
แต่ฉันก็กลัวอยู่
เรียกว่าอย่าปิดบังไทม์ไลน์ซึ่งกันและ
<laughs> อืม
ใช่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 คือจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นหมอหรือว่าเป็นคนที่บ้านเราต้องไม่ปิดบัง
กัน
อ่า
อืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่นอนนะพี่ขิมอันนี้พูดถึงคนในครอบครัวเลยแม้กระทั่งเราเข้าบ้านเองอ่ะอย่างละมนเนี่ยละมนอยู่กับคุณแม่อย่างเงี้ยละมนจะบอกคุณแม่ทุกวันเลยว่าละมนเนี่ยทำงานโรงพยาบาลนะเรามีความเสี่ยงนะดังนั้นคุณต้องป้องกันตัวเองด้วยเพราะเราป้องกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณนี้ดังนั้นทุกคนเนี่ย
ใช่ ค่ะ อืมอือหือ
คุณผู้ฟังเนี่ยที่ฟังอยู่เนี่ยก็อยากให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความซินเซียกับคนที่บ้านด้วยเนาะถ้าเกิดตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเสี่ยงอ่ะตัวเองก็ต้องรู้จักกักตัวเองนะคะอ่ะคุณหมอคะแล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่า
อ่า ค่ะ
in case เราเนี่ยดันไปอยู่ในจุดเสี่ยง พอไปอยู่ในจุดเสี่ยงแล้วบังเอิญติดขึ้นมา
ครับ
พอติดขึ้นมาแล้วค่ะคุณหมอคะโควิดจะทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศไหมคะ
คืออันนี้ต้องแบบยังไม่รู้ตัวถูกไหม
อ่าอ่าอ่า
ยังไม่รู้ตัวว่าเป็น
อืม
ใช่
แล้วเกิดมีเพศสัมพันธ์กันโควิดเนี่ยมีผลต่อความสามารถด้านนั้นไหม
ใช่ใช่ ใช่
ก็อย่างที่เราทราบอยู่แล้วว่าโควิดเนี่ยมันทำลายอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ทำลายปอดทำลายเส้นเลือดใช่ไหมครับมันทำให้เกิด
ค่ะ
กระบวนการการอักเสบทั้งหลายแหล่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เส้นเลือดที่ เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะเพศของเราก็เกิดการอักเสบมีโอกาสที่จะเกิดการอักเสบขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ อวัยวะเพศของเราเสื่อมลงไปด้วยอันนี้พูดในแง่ของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยง
ค่ะ
อารมณ์ล่ะ โอ้โหอารมณ์ล่ะแค่ยังไม่รู้ตัวว่าติดหรือไม่ติดเราก็เครียดแล้วเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ใช่
เครียดวิตกกังวลซึมเศร้ามันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อวัยวะเพศไม่แข็งตัวอยู่แล้วด้วยเพราะ
อื
อื
ฉะนั้นเนี่ย
ม
ม
ยิ่งถ้าอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวมีภาวะเครียดอยู่แล้วก็ยิ่งส่งผลไปด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม ดังนั้นแสดงว่าไม่ใช่เฉพาะว่าถ้าสมมติว่าติดโควิดแล้วจะทำให้สมรรถภาพทางเพศเสื่อมลงนั่นหมายความว่าความเครียด
อืม
ความเครียดด้วย
เป็นส่วนสำคัญดังนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชายที่กำลังฟังอยู่นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองมีความเครียดกรุณากำจัดความเครียดของตัวเองนะคะเพื่อจะได้ไม่เป็นปัญหากับคู่นอนนะคะ
สำคัญ อ่าใช่ครับ
แล้วนอกจากความเครียดแล้วอะค่ะอาจารย์อะไรอีก้คะที่มีผลต่อสมรรถภาพทางเพศค่ะ
โอ เยอะแยะมากมายเลยครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ภาวะสมรรถภาพทางเพศเสื่อมลงเนี่ยมันจริงๆแล้วไม่ได้ จำกัดอยู่แค่ผู้สูงอายุเท่านั้นเราสามารถพบได้ตั้งแต่อายุน้อยจนถึงผู้สูงอายุพูดง่ายๆคือพบได้ทุกวัยเพียงแต่ว่ามีโอกาสที่จะพบสูงขึ้นเนี่ยเมื่ออายุเกิน40ปีไปแล้วเพราะว่า
ค่ะ อืม 40 ปีเองเหรอคะ
อุ๊ย 40 เอง
ใช่ครับผม
เดือดร้อนกันใหญ่เลย
พี่คิมเริ่มเสียงดังกว่าหนูเลย
เพราะอะไร ดูง่ายๆเลยครับโปรแกรมตรวจสุขภาพตามโรงพยาบาลทั่วไป
ค่ะ
cut point ที่เท่าไหร่40โหพอ 40ต่ำสูงกว่า40นี่ตรวจมันยาวเป็นหางว่าวเลย
ใช่
แพงขึ้น
อ่าจริง
แพงขึ้นอีกต่างหาก
ค่ะ
แต่ต่ำกว่า40ไม่มีตรวจอะไรเลยจนบางคนกังวลอ้าวไม่ต้องตรวจอะไรฉันเลยเหรอ
ค่ะ อ่า
อืม
แต่คุณลองอายุเกิน40ดูสิ
มาเป็นหางว่าวเลย
ใช่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
โรคประจำตัวโรคประจำตัวโรคประจำตัวทั้งหลายแหล่เยอะแยะมากมายเลยฮะเช่นอะไร
ค่ะ ค่ะ
เบาหวานความดันไขมัน
ค่ะ ค่ะ
โรคทางระบบประสาทพวกอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรประมาณอย่างนี้
ค่ะ
คืออันนี้มันเกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศหมดเลยเหรอคะ
นะ ใช่มันเป็นสาเหตุได้หมดเลยพูด้ง่ายๆคือการที่อวัยวะเพศจะแข็งตัวได้เนี่ยเส้นประสาทต้อง
โอ
ดี
ดี
แรงอืม
อ่า
หลอดเลือดต้องด
ดี
ี
อ่าฮะ
หรือ พูดว่า ระบบรับสัมผัส
ค่ะ
ต้องดี
ค่ะ
ระบบส่งเลือดเพื่อไปเลี้ยงอวัยวะต้องดีเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องดีหมดไม่งั้นไม่มีการแข็งตัวเกิดขึ้นมาได้
อ๋อ
นะครับเพราะฉะ
อืม
โห
นั้นโรคอะไรที่เอฟเฟกต์หรือกระทบต่อเส้นประสาทและเส้นเลือดจะมีผลได้หมดเลย นะครับ
ตายแล้วคุณผู้ฟังคะ
อืม ซึ่งมันเป็นโรค common ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
โอ้โหโรค common ของใช
เบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงอะไรแบบนี้อืม
่ ใช่ใช่
หนูอยากรู้หนูเคยได้ยินคำนี้มาพวก take ฮอร์โมน
take ฮอร์โมน
อืม
อ่า
take ฮอร์โมน take ฮอร์โมนเนี่ยมี เขาต้องใช้คำว่าภาวะฮอร์โมนเพศชายต่ำ
ค่ะ
ภาวะฮอร์โมนเพศชายต่ำเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้อวัยวะเพศไม่แข็งตัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อสงสัย มาพบแพทย์ แล้วก็ตรวจระดับฮอร์โมนดูก่อน
อืม ค่ะ
ว่าเรามีระดับฮอร์โมนเพศชายที่ต่ำผิดปกติหรือเปล่า
ค่ะ
ปกติพบได้ในเพศชายที่อายุเท่าไหร่ขึ้นไปคะ
40 ครับผม
อุ้ย40อีกแล้วอ่ะ
40 อีกแล้วครับ 40 เนี่ยมาทุกอย่างเลย นะครับ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ถ้าละมนคิดว่าอยากมีแฟนต้องหาแฟนที่อายุต่ำกว่า 40 ความเสี่ยงก็จะน้อยลงนะคะ
น้อยกว่า
แล้วที่สำคัญคือแฟนอาจจะไม่ใช่เป็นพวกมีไลฟ์สไตล์ที่โอ้โหสนุกสนานในชีวิตเหลือเกิน
ค่ะ อ่า
กินเหล้าดื่มเหล้าสูบบุหรี่จัด
อ่า ค่ะ ค่ะ
พักผ่อนน้อยชีวิตผู้ชายล้านลาอย่างเงี้ยโอ้โหรับรองใช้ชีวิตหักโหมอย่างเงี้ยร่างกายทรุดโทรมเร็วเพราะนั้นมีโอกาสที่จะ
ค่ะ อ่า
ทำให้อวัยวะเพศไม่แข็งตัวได้ค่อนข้างสูงว่าผู้ชายที่ดูแลตัวเองดีหรือออกกำลังกายนั่นเอง
อืม งั้นระบนคะเรื่องนักกีฬานะคะ
อืม นี่กำลังจะเข้าคำถามนี้ค่ะ
กีฬาทำให้เซ็กเซ็กอะไรนะ sex performance เสื่อมเออไม่เออต่ำลงหรือเปล่า
เซ็ก ต่ำลงจริงหรือเปล่า นี้ค่ะเพราะว่าเคยได้ยินมาเขาเล่าว่าเขาเล่าว่าพวกนักกล้ามพวกนักกีฬาที่ออกกีฬาออกกำลังกายหนักๆเนี่ยจะทำให้แบบว่าเรื่องอย่างว่าอาจารย์มันไม่ค่อยถึงฝันเท่าไหร่อันนี้จริงปะคะหรือว่าแบบไม่ค่อยได้เยอะอะไรอย่างนี้
ต้องอธิบายง่ายๆว่า พวกนักกีฬาเนี่ยส่วนใหญ่ take ฮอร์โมน
ค่ะ
take สเตียรอยด์
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสเตียรอยด์เนี่ย เราร่างกายคนเราเนี่ยก็ผลิตสเตียรอยด์ได้อยู่แล้วแล้วไอ้ตัวสเตียรอยด์ชนิดหนึ่งในร่างกายที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยมันเป็นจุดกำเนิดของฮอร์โมนเพศชาย
อ๋
อืม
และฮอร์โมนเพศหญิง
อ ค่ะ
ทีนี้การที่เขาไป take อย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าร่างกายของเราเนี่ยจะตอบสนองต่อการ take ฮอร์โมนตรงนั้นเนี่ยไปเด่นทางฝั่งชายหรือฝั่งหญิง
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เป็นจุดที่ต้องระวังและการกินสเตียรอยด์อันนี้ คุณขิมทราบอยู่แล้วเนาะคุณเป็นเภสัชเนาะคือแบบมันไม่ดีเลยมันทำให้ ระบบของร่างกายมันรวนไปหมดเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ผมคิดว่ามันน่าจะมีผลต่อเรื่องของอวัยวะเพศที่ไม่แข็งตัวอย่างชัดเจน
อือฮึ
ค่ะ
ในทางสลับกันล่ะคะคือนักกีฬาสมมติเขาจะมีแข่งใช่ไหมคะวันรุ่งขึ้นเขาก็จะรู้สึกว่าพรุ่งนี้อยากจะ performance ดี
อืม
และเขา จำเป็นต้องงดการมีเพศสัมพันธ์ก่อนที่จะไปแข่งไหมคะ
อาเคยได้ยินเหมือนกันค่ะ
เคยได้
จะไปแข่งวิ่งอย่างเงี้ยเออนักมวย
นักมวยนักมวย นักมวยนักวิ่งนี่ห้ามอยู่
ธรรมดาธรรมดา
เออ
กับภรรยาก่อนขึ้นช
อ่า
เป็นธรรมดาเป็นธรรมดา
กอะไรอย่างนี้
เป็นธรรมดาแปลว่า
ครับเป็นธรรมดา
งด
ต้องงดครับเพราะว่า
โอ้
อะไรล่ะเพราะว่ามันคือมันใช้พลังงานไงการมีเพศสัมพันธ์ก็คือการที่เราต้องใช้พลังงานในส่วนที่เราควรจะต้อง พักแล้วก็เก็บไปใช้ตอนที่เราจะมีการแข่งขันอันนี้ตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
ค่ะ
เคยได้ยินไหมครับว่ามีเพศสัมพันธ์บ่อยๆแล้วครั้งหลังๆเฮ้ยทำไมแฟนไม่ค่อยสู้เลยอะไรประมาณอย่างนั้น
อา
เหมือนกันครับอธิบายจากว่าก็คุณใช้พลังงานมาเยอะเกินไปแล้วร่างกายปรับไม่ทันก็แค่นั้นเอง
แปลว่าพลังงานสะสมเนี่ยมันเป็น
อ๋อ
ใช่
แท้งเดียวกันใช่ไหมคะอืมอืม
มันแท้งเดียวกัน
ก็คือไม่ให้ดึงออกมาใช้ก่อน
ค่ะ
นะยังไม่ให้ดึงออกมา
อ่า
ไม่ให้ดึงออกมาใช้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้
ใช้ก่อน
งั้นอย่าแข่งบ่อยเนาะ
ก่อน เออเราก็ถ้าไม่เอางั้นไม่เอาแล้วแฟนนักกีฬาไม่เอาแล้วค่ะอ่ะทีนี้ค่ะคุณหมอคะมาถึงอันนี้บ้างและจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้มันเกิดจากการเสื่อมสมรรถภาพหรือว่าเกิดจากเนี่ยปัจจัยอื่นๆเรื่องความเครียดเรื่องอะไร
เครียดอะไรเงี้
อ๋อ
อย่างเงี้ยอาจารย์
ย
ครับก็ต้องเข้ามาคุยกัน
ค่ะ
ให้คุณหมอเนี่ยซักประวัติตรวจร่างกายซักประวัติก็คือ โรคทั้งหลายแหล่ที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมาได้ตรวจร่างกายตรวจดูขนาดอวัยวะเพศขนาดอัณฑะว่ามีขนาดปกติไหมเพราะว่าฮอร์โมนเพศเราอย่างที่ทราบคือผลิตจากตัวอัณฑะถ้าตรวจร่างกายแล้วมีอัณฑะฝ่อเราก็ต้องสงสัยแล้วว่าเอ้ยคุณอาจจะมีการผลิตฮอร์โมนเพศที่ต่ำเกินไปแล้วเป็นสาเหตุหรือเปล่านะครับถ้าตรวจ
อาจารย์ขาอันทะฝ่อเนี่ยค่ะมันเห็นได้จากภายนอกไหมคะ
<laughs>
ขออภัยสงสัย
พูดแล้วเห็นภาพเลยค่ะพี่คิมคะ
อัณฑะฝ่อต้องใช้การตรวจร่างกายและการคลำที่อัณฑะนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ต้องโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
แต่คุณหมอคงไม่ต้องสอนเนาะอ่าใช่ใช่เราไม่สามารถทำเองได้
โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ก็คือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต้องระบบทางเดินปัสสาวะใช่ไหมคะ
โอเค
ใช่ครับผมใช่ครับ
โอเค
สมมติว่าซักประวัติแล้วตรวจร่างกายแล้วก็อาจจะมีต้องมีตรวจเลือดตรวจแลบดูว่า มีเบาหวานมีความดันเอ้ยไม่ใช่โทษครับมีไขมัน มีระดับฮอร์โมนเพศที่ผิดปกติอะไรยังไงนะครับผม
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
นี่ก็คืออย่าคิดไปเอง
ใช
ถ้าเกิดว่ามีอะไรปุ๊บเนี่ยมาคุยกับคุณหมอก่อนนะคะคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่
่ อืม
work เหมือนสมัยก่อนเราทำแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่สุดไม่สุขเหมือนสมัยก่อนไม่ต้องตกใจมาคุยกับคุณหมอก่อนนะคะเพราะยิ่งเครียดเนี่ยยิ่งทำให้ความสามารถเนี่ยมันยิ่งลดลงเพราะความเครียดเมื่อกี้คุณหมอบอกแล้วว่าจะทำให้ลดลงใช่ไหมคะพี่ขิมอ่ะต่อมาค่ะคุณหมอคะแล้วทีนี้อยากถามพอดีหนูไม่ค่อยมีความรู้ทางด้าน
ใช่ค่ะ
medical เนาะหนูก็จะเขาเล่าว่าตลอดแหละคุณหมอคะหอยนางรม
อ่า
กินแล้วมันช่วยโดบจริงไหมคะ
หอยนางรมผมว่าจริงๆแล้วน่าจะเคยได้ยินมากกว่าหอยนางรมด้วยซ้ำไปมันน่าจะมี ที่มีคนไข้เข้ามาหาบ่อยๆก็จะมี กระชายดำ
อ๋อ
กระชายดำอันนี้เคยได้ยินค่ะ
ถั่งเช่า
อ่า
โสมอะไรประมาณอย่างนี้
ค่ะ
พวกเนี้ยฮะจริงๆแล้ว ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันช่วยเสริมแต่ว่าถ้าให้มีการศึกษาจริงๆเนี่ยยังไม่มีการศึกษาจริงๆเพียงเช่นว่าในหอยนางรมเนี่ยมันก็จะมีธาตุอยู่ธาตุหนึ่ง
ถ้า
ที่เขาเรียกว่าธาตุซิงค์หรือสังกะสีนี่แหละซึ่งเขาบอกว่ามันจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยเราผลิตฮอร์โมนเพศได้มากขึ้น
ค่ะ
อื
อะไรประมาณอย่างนี้หรืออย่างเช่นในโสมหรือในกระชายดำเนี่ยก็จะมีสารแต่ละชนิดไปแต่โดยภาพรวมแล้วก็คือไอสารแต่ละชนิดที่อยู่เนี่ยมันก็จะมี
ม
action หรือออกฤทธิ์ก็คือช่วยทำให้เพิ่มเลือดให้อวัยวะเพศแข็งแรงขึ้นประมาณนี้นะฮะ
อ๋อก็เป็นหลักการเดียวกันแบบ
อืม
เป็นหลักการเดียวกันแต่ถามว่ามีการวิจัยในคนอย่าง
นั้น
จริงจังไหมนี่ยังไม่เคยเจอนะฮะ
แต่ก็ไม่เสียหายทานได้แต่ว่าไม่ใช่ในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ
ใช่ครับ
หนูอยากรู้สมมุติถ้ามีปัญหาแล้ว ถ้าเรามีปัญหาแล้วเราคุยกับคุณหมอแล้วเนี่ยแล้วปรากฏว่ามันมีปัญหาแล้วค่ะคุณหมอคะเราจะรักษาด้วยยังไง โรคพวกเนี้ย
อ่า อย่างแรกเลยก็คือปัญหาอยู่ที่อะไรเราก็แก้ตรงจุดนั้น
ค่ะ
อืม
ก็คือถ้าพบว่ามีโรคประจำตัวอะไรเราก็ต้องรักษาและครอบคลุมควบคุมโรคประจำตัวอันนั้นให้ดี
ค่ะ ค่ะ
คุมเบาหวานให้ดีให้ระดับ
ค่ะ
อือฮึ
น้ำตาลอยู่ในระดับที่ปกติคุมความดันให้อยู่ในระดับที่ปกติอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณอย่างนี้นะครับลดน้ำหนัก ลดน้ำหนัก
โอ้น้ำหนักมีผล
มีผลลดน้ำหนักภาวะอ้วนเพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นถ้าเราออกกำลังกาย
ค่ะ
รวมถึงหลังจากออกกำลังกายแล้วจะทำให้เรานอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอด้วย
อืม
อื
ค่ะ
ม
เพราะฉะนั้นพอเราหลับพักผ่อนเพียงพอภาวะเครียดก็จะน้อยลงมันดีหมดเลยถ้าเราได้ดูแลตัวเองและออกกำลังกายนะครับผม
ค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการดูเริ่มที่จุดก่อน
เริ่มที่จุดก่อน
แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีโรคประจำตัว ไม่มีอะไรเลย แต่ว่ามันเกิดจากความเสื่อมจริงๆเลย
มันเป็นความเสื่อมจริงๆ
ทำยังไงคะคุณหมอ
ใจเย็นนะคะแก้ได้ค่ะ
อ๋อ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะพูดให้ตลกหรือแบบกึ่งๆนิดนึงเนี่ยก็คือ ต้องให้เลือกแล้วคุณจะใช้อุปกรณ์หรือคุณจะใช้ยา
ค่ะ อ่า
อุ๊ย
บางคนกลัวไม่อยากกินยาสารเคมี
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มีอุปกรณ์ช่วยไหม
อ่า
เคยได้ยินกระบอกสุญญากาศไหมครับ
ทางการแพทย์เขาก็ใช้จริงๆใช่ไหมคะ
ใช้จริงๆครับ
อู
ใช้จ้ริงๆครับเราใช้กับคนไข้จริงๆเลย เราให้คนไข้เนี่ย สวมกระบอกสุญญากาศ
ค่ะ
แล้วก็ปั๊ม ให้เรียบร้อยก่อนปฏิบัติการ
ค่ะ อ๋อ
เจ็บไหมคะอาจารย์
ก็เอาเท่าที่ คนไข้ไหว
อ๋อเหรอคือมันก็คือจะดูดเลือดไปที่แบบ
ปั๊มเลือดเข้าไปข้างในอวัยวะเพศเราแล้วก็เขาจะมีวงแหวนเอามา
อ่า อืม
ค่ะ
รัดไว้ที่โคนอวัยวะเพศไม่ให้เลือดเนี่ยมันไหลกลับ
ค่ะ มันไหลกลับ
แล้วก็ที่เหลือแล้วแต่เลย
ความรู้ใหม่ อื
นี่ไม่เห็นภาพเลยนะว่าไหนคุณหมอถ้าเกิดมีคนไข้
ม ไม่เห็นว่า <laughs> แต่จินตนาการใหญ่เลยนะ
ไปไกลมากแล้วค่ะ
อันนี้คืออันแบบที่ปลอดภัยซึ่ง
ที่ปลอดภัย
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะมีฉีดยาเข้าไปที่อวัยวะเพศบ้าง
ค่ะ
ฉีดยาเข้าไปในท่อปัสสาวะบ้างอะไรประมาณอย่างนี้
ค่ะ
อาจารย์คะและยาเหน็บท่อปัสสาวะเขายังใช้กันไหมคะ
นี่ไง เขาเลิกใช้กันแล้วเขาเลิกใช้กันแล้วเพราะ
อ๋อมิวส์เนาะอาจารย์เนาะอื
ใช่ เขาเลิกใช้กันแล้ว
ม
อาจารย์คะแล้วถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้อยากใช้อะไรนะกระบอกสุญญากาศถ้าเป็นเทคยา
ก็เป็นเทคยาก็ยาเหมือนที่เราทราบกันทั่วไปยาในกลุ่มพวกไวอากราอะไรประมาณอย่างนี้ฮะ
ค่ะ อื มแล้วนี้มันช่วยระยะยาวไหมคะ
แล้ว
ช่วยระยะยาวไหมไม่ได้ช่วยระยะยาวเพราะว่ามันเป็นยาที่ออกฤทธิ์ระยะสั้น
ค่ะ
ช่วยเมื่อจะมีการปฏิบัติการเท่านั้นเอง
ระยะสั้นนี้มันออกฤทธิ์นานแค่ไหนคะ
อืม
ขึ้นอยู่กับชนิดของยาถ้าในปัจจุบันนี้ก็จะมีทำตลาดอยู่ประมาณแค่2ยี่ห้อเท่านั้นเอง
อ๋อ
ค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นที่คุณหมอพูดมาไม่ว่าจะเป็นกระบอกสุญญากาศหรือว่ายาเนี่ยมันคือการรักษาที่มันเป็นผลระยะสั้นมันมีอะไรที่มันสามารถเป็นผลระยะยาวได้ไหมคะ
ครับ มีครับในปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มที่จะมีการนำ ไม่ทราบว่าเคยได้ยินคำว่า shock wave ไหมครับ
อ
shock wave ที่ลดการ
shock wave
ืม
ปวดไหมคะ
shock wave ถ้าเป็นคุณหมอทางด้านกายภาพก็จะมาลด
ค่ะ
ค่ะ
การปวด
ค่ะ
หรือถ้าเป็นคุณหมอที่รักษานิ่วก็จะเอายิงนิ่ว
ค่ะ ค่ะ
ก็คือการใช้ shock wave เหมือนกันแต่
อ่าฮะ
ค่ะ
อันนั้นเขาใช้ในความถี่ที่ค่อนข้างสูง
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ดัดแปลงเอามายิงตรงบริเวณอวัยวะเพศเรา
เจ็บไหมคุณหมอ
เหมือนทำเลเซอร์หน้าไหม
ปรับสิ เราต้องปรับให้เป็นความถี่ต่ำ
อ๋อ
อ่าฮะ
ปรับให้เป็นความถี่ต่ำ
โอเค
พอเราปรับแล้วมันจะไม่เจ็บ
อ๋อ
ไม่เจ็บแล้วก็ข้อดีก็คือ มันทำเป็น OPD case ได้
ต้องทำบ่อยไหมคะ
ประมาณ2ครั้งต่อ1สัปดาห์
อ๋อก็ไม่บ่อยมากพอ
อ๋อ
ไม่บ่อยมาก
แล้วต้องทำนาน
ไหว
ทำต่อเนื่องกันประมาณ
แค่ไหนคะ
4-6 ครั้งครับก็คือทำ 2-3 สัปดาห์ติดต่อกัน
อ๋อก็ไม่เยอะมาก
ใช่แล้ว efficacy หรือประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะดีทีเดียว
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 6-12 เดือนเลย
อืม
ก็คือ สามารถที่จะเบาใจได้เลยที่เหลือก็คือ โอ้ฉันยิงเสร็จแล้วฉันมีหน้าที่ไปดูแลตัวเองไปออกกำลังกายไปฟิตเนสอะไรเงี้ยให้ร่างกายมันฟื้นคืน
ค่ะ
ฟื้นคืนขึ้นมาแค่นั้นเอง
อันนี้น่าสนใจพี่ขิม
ประหนึ่งเหมือนสาวๆไปโบท็อกซ์
ใช่ใช่ใช่แล้วที่สำคัญคือไม่ได้เจ็บไง
ใช่ไหม อยู่6 เดือนแน่
เพราะถ้าเกิดคุณหมอไม่ได้เจ็บอ่ะอย่างตัวระมนเองเนี่ยระมนเคยทำ
ค่ะ
shock wave ลดอาการปวด
อืม
เรารู้สึกเมื่อกี้ที่ถามคำแรกมันเจ็บไหมเพราะว่าเวลามันยิงมันจะดังปุ๊ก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 อ
มันจึ๊ดจึ๊ดอืม
อ่า
ย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าอุ๊ยไปทำตรงนั้นน่ะมันจะต้องรู้สึกไหมอันนี้คุณผู้ฟังก็ไม่ต้องกลัวเพราะคุณหมอบอกแล้วว่าลดระดับ
ไม่เจ็บ
อ่า
อืม
ดังนั้นไม่เจ็บนะคะแล้วก็เอามา
ใช่
ค่ะ
ใช้ได้
ขอย้ำอีกอย่างได้ไหมในฐานะเภสัชกรคือยาที่คุณหมอพูดมานั้นน่ะคือต้องให้แพทย์สั่งใช้เท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์ อย่าหาทำซื้อเองกินเองไม่ได้นะคะ
ค่ะโดน
อืม
อืม
แกงนะคะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> เวลาไปดูอะไรอย่างเงี้ยกับโฆษณาเยอะๆๆๆอย่างเงี้ยบางทีอ่ะปรึกษาหมอดีกว่า
ใช่ค่ะ
เนาะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโอเวอร์โดส เนาะคำนี้ต้องใช้กันบ่อยๆนะคะอ่ะมาถึงคำถามออนไลน์ค่ะก่อนที่จะทิ้งท้ายของเราในวันนี้ค่ะคำถามออนไลน์ของเราในวันนี้พี่คิมถามหรือหนูถามดี
อืม อ่า พี่ถามก่อนเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ดูหนังโป๊มากๆเสื่อมไหมคะอาจารย์
คุณละมนคิดว่าเสื่อมไหมครับ
หนูเหรอ
ทำไมถามระบนล่ะคะ
ทำไมหันมาถามหนูล่ะหนูเนี่ยบอกเลยนะ
<laughs>
พรหับเนี่ยกินเงินหนูไปเยอะมาก
ตอนนี้อดดูเลยใช่ไหม
ตอนนี้อดดูเลยค่ะแต่ว่าหนูไม่เสื่อมนะหนูยังใช้งานได้ดีอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเค
อุ๊ปส์อุ๊ปส์
จริงๆจริงๆแล้วจริงๆแล้วมีการศึกษาทางการแพทย์นะครับสำหรับเรื่องการดูหนัง
ค่ะ
AV หนัง AV ก็คือถ้าดูเป็นประจำถ้าดูเป็นประจำเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้สมรรถภาพทางเพศเนี่ยเสื่อมลงได้
ค่ะ ค่ะ เฮ้ย
เพราะอะไรอะคะ
ตกใจอาจารย์
ตกใจตกใจ เพราะว่าอะไรเพราะว่า อย่างแรกเลยเนี่ยเวลาเราดูหนังประเภทนี้เนี่ย นักแสดงอ่ะ
ค่ะ
เขาแสดงกันแบบ over acting อยู่แล้วล่ะ
อ๋อ
มันจะกระตุ้นอารมณ์เราให้กระเจิดกระเจิงไปมากกว่าเวลาเรามีอะไรกับ
ค่ะ
คู่นอนของเรา
อ
ไปมากกว่าความเป็นจริงอย่าง
มัน
ืม
นี้เถอะ
มากกว่ามันเป็นจริง
ค่ะ
และถ้าเราดูซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยเหมือนเราเพิ่มระดับความทนต่อการกระตุ้นสิ่งเร้าอันเนี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเรามีอะไรกับแฟนเราอุ้ย ทำไมไม่เห็นเหมือนแผ่นนั้นเลย
ทำไมจุบจิบ
เอ
เออ
จัง
อไม่เบาต้องใช้คำนี้ไม่ดูเบา
อะไรอ่ะ เอ อ
<laughs> ดังนั้นเนี่ยก็คือดูแค่พอเป็นกระใส
อืม
นะคะคุณหมอว่าอย่างนั้นไหม
ใช่ดูเพื่อ build up เพื่อ build up
ดูแค่พอเป็นกระแสอย่าลิทำอย่าหาทำว่าเพราะตัวเองไม่ใช่นักแสดง
อืม ใช
นะคะเหมือ่นที่คุณหมอพูดว่าคนที่อยู่ในนั้นคือนักแสดง
อืมเขาแสดงไว้เวอร์เกินจริง
ดังนั้นเนี่ยใช่ เขาเป็นนักแสดงเขาไม่ได้ทำที่มันเกิดจากอารมณ์หรือเกิดจากความรักดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเวลาที่คุณนอนกับคู่นอนคุณอ่ะคือบิ้วไปตามอารมณ์ทั้งคู่แล้วมันจะมีความสุขมากกว่านะคะโอเค
อืม อืม
ค่ะ
มาถึงคำถามหนูบ้างคำถามหนูถามว่ามาที่คุณหมอถามว่าเรื่องยา ถ้าเราเทคยาไปเรื่อยๆ ทานไปเยอะๆมากๆวันหนึ่งพอเราหยุดยามันจะเสื่อมไหมอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ย ไวอากร้าเอาผมขออ้างอิงไวอากร้าแล้วกันเพราะมันออกทำการตลาดมานานแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถกินไวอากร้าได้ทุกวันในภาวะที่ไม่ได้มีโรคหัวใจและต้องกินยากลุ่มไนเตรต
ค่ะ ค่ะ อืม
อือหือ
ค่ะ
นะครับ จริงๆสามารถทานได้ซึ่งทางแถวแอฟริกันเนี่ยเขาเอาพวกยากลุ่มที่ช่วยยากลุ่มไวอากร้านี่แหละเอามารักษาโรคต่อมลูกหมากโตด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมี paper support ชัดเจนว่าสามารถที่จะ take ได้ทุกวันกินได้ทุกวันโดยที่ปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยคือคนแอฟริกันเนี่ยไม่ค่อยที่จะมีปัญหาทางด้านอวัยวะเพศเสื่อมสักเท่าไหร่
อืม
ตรงนี้ทานได้แต่ต้องระวังเรื่องผลข้างเคียง
ค่ะ ค่ะ
ต้องระวังเรื่องผลข้างเคียง
ผลข้างเคียงมีอะไรบ้างคะไหนๆก็พูดแล้ว
ก็จะมีพวก ปวดหัวปวดเมื่อยในตัว
อืม
น้ำมูกไหล
ค่ะ
อืม
ปวดมวลกระเพาะ
ค่ะ
หน้าตาร้อนเผาวับวาบ
ค่ะ
อืม
ที่สำคัญคือเห็นภาพเบลอๆเป็นสีฟ้าๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
แทนที่ฟ้าเหลืองฟ้าฟ้าไปเลย
อืม แทนที่ ฟ้าฟ้าไปเลยฟ้าไม่เหลืองแล้วจ้าอย่างงี้เนาะ
อืม
โอเคอ่ะมาถึงคำถามสุดท้ายหนูขออนุญาตถามค่ะหนูอยากรู้ว่า
ค่ะ
มีคำถามออนไลน์ถามว่าอายุ20เนี่ยคือรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเสื่อมแล้ว มันเป็นยังไงคุณหมอมันจริงไหมหรือว่าน้องแบบ
มันเป็นไปได้ไหม
มันเป็นไปได้ไหม
เป็น คือคำว่าเสื่อมของคนอายุ20นี่คือไม่แข็งเลย
อาจจะไปไม่ถึง
ไปไม่ถึงหรือแบบ
อ่า
จอดพักกลางทาง
อะไรประมาณนั้นค่ะ
จอดพักกลางทาง
น้องก็ไม่ได้เขียนมาละเอียดวันหลังถ้าน้องจะถามละเอียดน้องอยากรู้ละเอียดน้องต้องเขียนละเอียด
น้องไม่ได้บอกว่าน้ำมันหมดหรือยางแตกอะไรเงี้ยเนาะ
อะไรอย่างนี้อ่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ย คำจำกัดความของภาวะ สมรรถภาพทางเพศหย่อนยานเนี่ย
ค่ะ
มันคือการที่ไม่แข็งเลยหรือไปไม่ถึงฝั่งฝัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าน้อง เล่ามาอย่างเงี้ยก็ถือว่าน้องมีภาวะนี้อยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าสาเหตุล่ะสาเหตุของคนอายุ20คืออะไรคงจะเป็นไปได้น้อยมากเลยที่จะเกิดจากเบาหวานความดัน
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
ไขมัน ซึ่งอายุ20เขาทำอะไรอ่ะเขาเรียนหนังสือเขา
ค่ะ
อืม
ทำงาน
ค่ะ
ผมมองว่าเขาน่าจะมีปัญหาทางด้านเครียด
ค่ะ
กังวลพักผ่อนน้อยอะไรอย่างนี้มาก มากเกินไปหรือเปล่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายน่าจะต้องเข้ามาคุยกันแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยน่าจะมาจากภาวะจิตใจมากกว่าเป็นหลักนะครับ
เป็นได้ ค่ะ
อือหือ
อาจจะเครียดเรื่องสอบเครียดเรื่องเรียน
อ่า
ประมาณ
อะไรประมาณนี้วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะคุณหมอณัฐกรนะคะที่
ใช่ใช่
ครับผม
ให้เกียรติมาให้ความรู้กับเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องของรักเราไม่เก่าเลยแต่มันเร่าร้อนมากๆ รู้สึกชอบจังเลยค่ะแล้วก็อยากจะฝากนะคะคุณผู้ฟังไว้นิดนึงนะคะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไม่ต้องอายที่จะถามคุณหมอคุณหมอยินดีตอบนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าหา
ค่ะ
channel ในการถามไม่ได้สามารถที่จะ inbox มาถามได้นะคะหรือว่าคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะหา ผู้เชี่ยวชาญเงี้ยมาตอบให้นะคะโอเคอ่ะพี่คะเราสามารถที่จะมาเจอกันได้เมื่อไหร่บ้างคะพี่ขิมคะ
ค่ะพบกับรายการของเรานะคะรายการของเราชื่ออะไรนะคะ
What the Health เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
ค่ะเรามาเมาส์กันได้นะคะทุกวัน พุธที่ 2 และ 4 ของเดือนค่ะ
ค่ะ ทางช่องทางไหนบ้างคะพี่ขิมคะ
ได้หมดเลยในทุกช่องทางที่คุณฟังพอดแคสต์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast SoundCloud Spotify นะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นทางสมิติเวช
ค่ะ
YouTube ก็ได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะ เวลาเข้ามาดูเรานะคะ กด follow กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ไม่พลาดที่จะมีเรื่องดีๆนะคะ ที่จะมาคุยกันค่ะ แต่ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ และติดตามกันต่อไปนะคะ ทุกๆวันพุธที่ 2 และ 4 ของเดือน วันนี้นะคะ ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์ เมาส์
เมาส์ เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ